ไปเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยครับ เนี่ยนะครับ ตรงจากวัดลีจิกราคามานิดเดียวครับ อันนี้เป็นพื้นที่3ไร่นะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนนะครับนี่ฮะอยู่ใกล้โรงเรียนกับบ้านหนองจิกราคานะครับ ตรงหันหลังค้อยออกไปนี่ก็จะเป็นถนนสี่เลนเส้นสุพรรณบุรีดอนเจดีย์นะครับ นี่นะฮะ ปาไม่ไกลครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยวข้างหน้าแล้วนะครับ เส้นนี้ ตรงไปก็ไปได้หลายที่นะครับไปอู่ทองได้อะไรได้นะครับได้หลายจังหวัด เดี๋ยวผมจะเลี้ยวข้างหน้าละเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่แปลงนี้นะครับ อันนี้ผมบอกทางให้เห็นเฉยๆว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเลี้ยวข้างหน้านี้ละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เป็นถนน เข้าไปนะครับเป็นถนน หมู่บ้านนะครับมีเสาไฟเข้าไปตลอดทางครับ มีหมู่บ้านอยู่ตลอด นะครับ อันนี้เพิ่งไถนาไปแถวนี้นะครับเพิ่งเก็บเกี่ยวไปรุ่นหนึ่ง นะครับวันนี้มาอากาศครึมๆนิดนึงครับ แปลงนี้สวยและคุ้มครับ3ไร่ครึ่งนะครับขายแค่ล้านต้นๆยกแปลงนะครับล้านต้นๆ นะครับไม่ใช่ไร่ละนะฮะยกแปลงนะครับมีบ้านคนอยู่ตลอด2ข้างทาง นะครับเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกลครับ ประมาณสัก300 เมตรครับจากถนน2เลนนะครับ เนี่ยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ พอเข้ามาปุ๊บมันจะมีปกติทางจะโค้งของเราเข้าไปนะครับเป็นทาง หินคุกอยู่นิดเดียวครับประมาณสัก ไม่ถึง70 เมตรนะครับ เนี่ยถึงแล้วครับ ผมอัดคลิปนี้ใช้เวลาแค่2 นาทีนะฮะ ถึงแล้วเดี๋ยวผมหาที่จอดรถนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวนิดนึงเลี้ยว โอเค เดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างครับ อนุญาตลงรถนะครับ เนี่ยครับ ผมย้อนกลับไปดูเส้นก่อนเส้นทางก่อนเนี่ยนะฮะที่ศาลาหลังฟ้านั่นแหละวัดจิกราคาที่ผมเริ่มทำถ่ายทำนะครับแล้วก็มีเสาไฟเข้ามานะครับ เสาไฟก็จะไปเรื่อยเลยนะครับ ไปเป็นหมู่บ้านนะครับ เนี่ยนะฮะ ที่นี่จะมีเป็นน้ำชลประทานนะครับคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับผ่านน้ำเข้านานะครับลูกทุ่งมากผมมาวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกก็ไม่ตกแดดก็ไม่มีอากาศก็เย็นๆนะครับนี่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับทางเข้ามานะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมฮะ เป็นแอ่งน้ำไปเรื่อยเลย นะครับ อุดมสมบูรณ์มาก เนี่ยครับแปลงนี้ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ แปลงนี้หมดเลยครับ3 ไร่ครึ่ง ยังรกอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดายแปลงนี้เป็นเกษตรผสมผสานครับ ผสมผสานคือเป็นนาด้วยเป็นที่สวนได้ด้วยมีแหล่งน้ำรอบไปนะฮะ เนี่ยสุดนู้นเลยฮะสุดต้นไม้ต้นใหญ่ๆนู้นเลยครับ3 ไร่ครึ่งไฟฟ้าขนานที่เรามาเลยนะครับ ข้อเสียของแปลงนี้คือ เข้ามาเป็นลูกรังอยู่ประมาณสัก 70-80 เมตรประมาณนั้นนะครับที่เหลือก็โอเคหมด เห็นไหมฮะมีน้ำ ขนาบข้างเลย เกือบรอบด้านนะครับ นะอันนี้เป็นเกษตรผสมผสานอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นตรงนี้จะเป็นสวนนะครับสวนเล็กๆปลูกบ้านเหมาะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับอยู่แถวๆวัดจิกละขาแปลงนี้อยู่ที่อำเภอดอนเจดีนะครับสุพรรณบุรี นะครับห่างจากตัวจังหวัดประมาณ15 กิโลนะครับ อ่ะผมให้ดูเนี่ยแหล่งน้ำใหม่ เห็นไหมฮะมีแต่แหล่งน้ำ แหล่งน้ำรอบด้านเลย มีบ้านคนอยู่ตลอดแล้วครับ เห็นไหมฮะ แต่เล็กๆมันจะรกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราดายหญ้ามันก็โล่งแล้วครับแปลงนี้นะครับ เนี่ยหลักเขต ประมาณนี้นะไปถึง หลังรถนู่นนะครับ แล้วก็รอบเลยนะครับ ทุ่งนาอันนี้เป็นทุ่งนาบรรยากาศ ผมมองว่าแปลงนี้ปลูกบ้านหลังเล็กๆเหมาะครับปรับพื้นดินนิดหน่อยถมไม่เยอะ เหมาะครับ ที่ถือว่าโอเคครับ มันรกเพราะมันยังไม่ได้ดายหญ้านะครับ อันนี้ที่ผมเดินอยู่นี่คือคันนา นะฮะ มันต้องไปรีโนเวทปรับปรุงพัฒนาครับ ถ้าแต่งดีๆสวยมากครับเป็นพื้นที่อีกแปลงหนึ่งที่สวย ก็สี่เหลี่ยมเกือบผืนผ้าแล้วครับ อันนี้เป็นนาเห็นไหมฮะที่ผมบอก ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ไฟฟ้าก็คือนี่ครับผ่านหน้าที่ประปาก็อยู่ใต้ดินอยู่ขนานกับเสาไฟฟ้าเนี่ยแหละครับแปลงนี้เป็นนา นะฮะตรงนี้เป็นนา ตรงนี้เป็นสวนแต่สวนที่ค่อนข้างจะรกๆนิดนึงเพราะหญ้าขึ้นนะครับแล้วก็เลยไปอีกล็อกหนึ่งมันมีทั้งหมด3ล็อก3 ไร่ครึ่งนะครับ ขายยกแปลงล้านกว่าบาทนะครับ เห็นไหมฮะน้ำรอบด้านเลยที่ผมบอกฮะ อุดมสมบูรณ์มาก เนี่ย น้ำเกือบจะรอบแปลงเราอะครับ เสาไฟมันไปนี่ไปในหมู่บ้านคนนะครับ เนี่ยน้ำยังเยอะอยู่เลยครับ รอบด้าน ที่ตรงนี้จะสูงครับ มันมีทั้งหมด3ล็อกนะฮะแต่ขายยกหมดเลยนี่เห็นไหมนี่จะสูงกว่าตรงเนี้ย นะครับสูงกว่าหน่อยหนึ่งเนี่ยถ้าปลูกบ้านตรงนี้ถมไม่สูงครับนู่นแหละฮะแล้วก็เดินตามคันนู่นอะสี่เหลี่ยมนี่ออกไปเลย นะครับเนี่ยที่เห็นหมดเนี้ยหมดเลยนะฮะ3 ไร่ครึ่งมองข้างหน้ารกแต่ข้างหลังก็จะโล่งอย่างเงี้ยพอเราไดหญ้าไถนาทำอะไรแล้วมันก็จะโล่งนะครับ อันนี้รู้สึกจะหว่านข้าวไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะน่าจะยังยังฮะเพิ่งไอ้หว่านแล้วครับหว่านแล้ว ดูจาก เนี่ยฮะ หว่านแล้ว นะครับอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยตรงนี้ก็จะเขียวขจีเลย นะครับ อ่ะโอเคครับถ้าท่านใดสนใจนะครับแปลงนี้3 ไร่ครึ่งที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีล้านต้นๆติดต่อผมได้นะครับกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกหนึ่งแปลง นะครับแล้วเรามาเยี่ยมชมกันครับแล้วกันด้วยกันพร้อมกันครับ อ่ะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ